หน้าตาเหมือนครัวซองแต่จริงๆแล้วมันคือโดนัทนมสดทอด ไปเห็นโดนัทหน้าตาแบบนี้มาจากใน TikTok ค่ะ ก็เลยลองเอาสูตรโดนัทที่มีอยู่แล้วมาลองทำดูปรากฏว่าอร่อยดี เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำนมสดมา 120 ml นมอันนี้จะใช้เป็นนมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้นะคะ นมที่ป้าใช้ป้าใช้ที่อุณหภูมิห้องเลยนะ ไม่ได้ใช้นมอุ่น ไม่ได้ใช้นมเย็น จากนั้นใส่ยีสต์ลงไปครึ่งช้อนชา คนนิดหน่อยให้พอเข้ากัน ตั้งนมผสมยีสต์ทิ้งไว้ 15 นาที จากนั้นนำชามผสมมาอีก1ใบนะคะ ใส่แป้งขนมปังลงไป 150 กรัม หรือ 1 ถ้วยตวงกับ 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยแป้งเค้ก 75 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับอีก 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 36 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะ คนคนคนให้ส่วนผสมกระจายตัวเข้าด้วยกัน จากนั้นทำหลุมตรงกลางไว้ นำไข่ไก่มาตีผสมให้ไข่แดงและไข่ขาวเข้ากัน ทำการตวงไข่ที่ตีแล้วใส่ลงไปในแป้ง 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 28 กรัม ตามด้วยกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา และนมผสมยีสต์ที่เตรียมไว้สังเกตดูนะคะ นมผสมยีสต์เนี่ยเขาจะต้องมีฟองอากาศปุดๆๆขึ้นมาที่ผิวด้านบนเล็กน้อย มีมากกว่านี้ได้ มีน้อยกว่านี้ได้ แต่ไม่มีเลยแปลว่ายีสต์ไม่ทำงานนะ ให้เปลี่ยนยีสต์ใหม่ เทส่วนผสมของนมผสมยีสต์ลงไปในแป้งให้หมดเลยนะจ๊ะ คนคนคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันประมาณนี้ จากนั้นค่ะใช้มือลงไปขยำขยำรวบแป้งให้รวมตัวเป็นก้อนเดียวกัน รวบรวบเอาพวกผงแป้งด้านล่างขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ นำแป้งที่ผสมไว้มาวางแผ่ออก จากนั้นนำเนยจืดป้ายลงไป 37-38 กรัม หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง ใช้เนยเค็มได้ใช้มาการีนได้นะคะ เนยที่เอามาใช้งานเนี่ยตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งนิ่มก่อนใช้ก็ดีจ้ะ เมื่อใส่เนยลงไปแล้ว นวดแป้งเป็นเวลา 20 นาที ช่วงแรกมันจะดูอิเละเขะขะหน่อยนะคะ แต่นวดๆไปสักพักเนี่ยเนยจะค่อยๆซึมเข้าแป้งแล้วมันจะนวดง่ายขึ้น ถ้าใครมีเครื่องนวดสามารถใช้เครื่องนวดได้นะ ถ้าใครจะใช้เครื่องตีแบบมือถือมานวดแป้งขนมปังแบบนี้ แนะนำว่าให้เช็คกำลังเครื่องให้ดีก่อนเด้อ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเครื่องไหม้มาว่าป้าไม่ได้นะ20 นาทีผ่านไปแป้งจะดูเนียนขึ้น นุ่มขึ้น แล้วก็จะสามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้แบบรูปมุมบนซ้ายนะจ๊ะ ถัดมามาทำการรีดแป้งและการขึ้นรูปกันค่ะ ให้หาถุงใบใหญ่ๆนะคะ อันนี้ป้าใช้เป็นแบบถุงแกงไซส์ใหญ่อะค่ะ ตัดแผ่ออก นำแป้งที่นวดแล้วใส่ลงไป จากนั้นพับถุงให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า รีดแป้งค่ะ ให้ตัวแป้งเนี่ยไหลไปให้ทั่วๆ เราทำแบบนี้เพื่อที่ว่าแป้งที่เรารีดแล้วเนี่ยจะได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยงาม ตัวถุงป้าพับไว้ที่ขนาด 19 คูณ 22 เซนนะคะ ดังนั้นแป้งที่รีดได้ก็จะมีขนาด 19 คูณ 22 เซนเช่นกัน ใครจะรีดให้กว้างกว่านี้ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ ปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบเลยนะ ไม่ได้ซีเรียส รีดเสร็จแล้วก็แกะตัวถุงออกนะคะ แล้วตัดแบ่งแป้งโดยเริ่มต้นเนี่ยป้าจะตัดแบ่ง4ก่อน เมื่อได้แป้งเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า4แผ่นแบบนี้แล้วทำการตัดแป้งอีกค่ะ โดยรอบนี้เราจะตัดทะแยงมุม พอตัดแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้แป้งที่เป็นชิ้นสามเหลี่ยมยาวๆทั้งหมด8ชิ้น หยิบแป้งมาขึ้นรูปทีละชิ้น แป้งที่ยังไม่ใช้งานให้คลุมด้วยแผ่นพลาสติกไว้นะจ๊ะ ในการขึ้นรูปแป้งนะ นำแป้งมากดแผ่ออกให้ตัวแป้งบางลง ใช้มือกดแผ่ออกก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ไม้รีดรีดก็ได้ แต่ตอนกดตอนรีดเนี่ย พยายามรักษารูปทรงของน้องเขาให้ยังคงเป็นสามเหลี่ยมยาวๆอยู่นะคะ ทาน้ำบางๆตรงบริเวณปลายแหลมของสามเหลี่ยมด้านบนค่ะ จากนั้นม้วนแป้งโดยเราจะเริ่มม้วนจากฐานด้านล่างนะ แล้วก็กลิ้งกลิ้งไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดขอบแป้ง นี่เลยเราก็จะได้น้องโดนัทที่หน้าตาเหมือนครัวซองแบบนี้ ทำจนกระทั่งครบทุกชิ้น
แม่ครับแม่ครับทำไมโดนัทแต่ละชิ้นขนาดไม่เท่ากันเลยครับ
นี่ก็ถามซะดัง ก็แม่ตัดแป้งไม่เท่ากันไง โดนัทมันก็เลยออกมาขนาดชิ้นไม่เท่ากัน เอาน่าเอาน่าสมมุติว่ามันเท่ากันนะคะ หาอะไรคลุมแป้งแล้วพักทิ้งไว้เป็นเวลา1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง หรือจนกระทั่งขึ้นฟูเป็น2เท่า หลังพักน้องเขาจะขึ้นฟูอวบอิ่มแบบนี้นะคะ ถัดมามาทำการทอดกัน ในการทอดนำน้ำมันพืชใส่กระทะแล้วก็ตั้งไฟให้ร้อน น้ำมันวันนี้ป้าใช้น้ำมันปาล์มธรรมดาในการทอดนะสำหรับการทอดโดนัทป้าอยากจะแนะนำว่าควรใช้เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ เทอร์โมมิเตอร์แบบนี้ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่บางร้านมีขายนะคะ Mr. DIY ก็น่าจะมีขายหรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ ในการทอดน้ำมันควรจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 150-155 องศาเซลเซียสนะคะ เมื่ออุณหภูมิได้ที่แล้วใช้มือหยิบน้องโดนัทขึ้นมาเบาๆค่ะ แล้วค่อยๆหย่อนลงไปในน้ำมัน เมื่อหย่อนลงไปแล้วตัวโดนัทต้องลอยตุ๊บป่องนะคะ ถ้าน้องจมลงที่ก้นกระทะเนี่ย แปลได้ว่ายังพักแป้งไม่ได้ที่เด้อ ในระหว่างที่ทอดไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ คือพยายามคอยวัดอุณหภูมิน้ำมันนะคะ รักษาความร้อนไว้ที่ 150-155 องศาเซลเซียส ทอดทอดไปเรื่อยๆ เมื่อแป้งด้านที่อยู่ในน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ก็พลิกกลับด้านได้เลยจ้า พลิกกลับด้านแล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งแป้งส่วนที่อยู่ในน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ป้าทอดแบบนี้อมน้ำมันไหมเนี่ยคำถามเนี้ยตอบยากมากเลยค่ะ คือมันทอดในน้ำมันอะนะจ๊ะมันก็จะมีน้ำมันอยู่ในตัวของโดนัทอยู่แล้วอะค่ะเป็นเรื่องปกติ ถ้าไม่อยากทอดในน้ำมันแบบนี้อบได้ไหมล่ะป้าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาแล้วไม่ลืมจะลองอบให้ดูนะ เมื่อแป้งเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลดีแล้วก็ทำการตักขึ้นสะบัดสะบัดให้สะเด็ดน้ำมัน พักผึ่งบนตะแกรงรองกระดาษซับมันไว้ด้วยก็ดีค่ะเพื่อซับน้ำมันส่วนเกินออกแต่ซับยังไงมันก็ยังมีน้ำมันอยู่ในตัวขนมปังอยู่ดีเด้อ พักทิ้งไว้ให้คลายร้อนแล้วก็กินได้เลยค่ะ ในการกินกินเปล่าๆก็ได้จิ้มนมข้นหวานก็ได้หรือว่าคลุกกับน้ำตาลทรายตอนที่โดนัทยังร้อนๆอยู่ก็ได้ หรือว่าจะพักโดนัททิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท เมื่อโดนัทเย็นสนิทแล้วทำการเจาะที่ด้านล่างของโดนัทค่ะ ชิ้นนี้ป้าทำกินเองขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ เมื่อเจาะเสร็จแล้วแซะขึ้นมาเก็บตัวขนมปังส่วนนี้ไว้นะจ๊ะ ใช้ตะเกียบค่ะ ขวานด้านในของตัวขนมปังให้มันเป็นรูอยากใส่ไส้เยอะก็ควานเยอะนะคะอยากใส่ไส้น้อยก็ควานน้อย ควานเสร็จแล้วก็นำไส้ที่ต้องการบีบใส่ลงไปได้เลยอันนี้ป้าใช้เป็นซันวิปตีให้ขึ้นฟูแล้วก็บีบลงไปค่ะง่ายๆเมื่อใส่ไส้จนสาแก่ใจแล้วนำขนมปังชิ้นที่เจาะออกมาแปะกลับลงไป ถ้าอยากเพิ่มความหวานให้กับชีวิตก็สามารถโรยน้ำตาลโดนัทด้านบนได้นะคะย้ำน้ำตาลโดนัทนะไม่ใช่น้ำตาลไอซิ่งเอาป้าถ้าหนูใช้น้ำตาลไอซิ่งจะเป็นยังไงมันก็จะละลายไวมากเลยค่ะโรยลงไปแป๊บเดียวก็ละลายแล้ว ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบตัวแป้งโดนัท1สูตรจะอยู่ที่35 บาท ถ้าตัดแบ่งได้8ชิ้นเหมือนกับป้าต้นทุนวัตถุดิบแป้งโดนัทเปล่าๆ1ชิ้นจะอยู่ที่4บาท38 สตางค์ ถ้ารวมค่าไส้ด้านในน้ำมันที่ใช้ทอดแล้วก็น้ำตาลโดนัทแล้วต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่9บาท13 สตางค์ เหมือนเดิมนะคะต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกทีนะ และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจิปาถะอื่นๆทำแล้วเก็บได้นานไหมไม่แนะนำให้เก็บนะคะแนะนำให้ทำแล้วกินเลยวันต่อวันจะอร่อยที่สุดเก็บไว้นานแป้งจะแข็งไม่อร่อยค่ะเอาละค่ะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า